การทำเกษตรอินทรีย์ของที่นี่นะก็คือสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะลดต้นทุนการผลิต สิ่งที่สำคัญก็คือปัจจัยผลิตของการทำเกษตรอินทรีย์ก็คือจะต้องสร้างปุ๋ยขึ้นมาเองครับ อย่างที่นี่ก็คือมันจะมีประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือต้นไม้เราเยอะฮะ ใบไม้ที่เรากวาดกองไว้เนี่ยแทนที่เราจะทิ้งฮะเราจะมาหมักเป็นปุ๋ย ปุ๋ยหมักที่นี่จะใช้สูตรของมอบนนะฮะเป็นสูตร5311ก็คือ การใช้ใบไม้5ส่วนนะฮะปุ๋ยคอก อะไรก็ได้ฮะมูลสัตว์หรือว่า แกบดำ1ส่วนแล้วก็ลำอีก1ส่วนคลุกเคล้าผสมให้เข้ากันนะฮะแล้วก็จะใช้สารพอด1นะซึ่งเป็นสารที่ใช้ในการเร่งการ หมักสลายของอินทรีย์วัตถุพวกนี้ให้ได้การเป็นปุ๋ยเร็วขึ้นฮะผสมน้ำใส่กากน้ำตาลแล้วก็ลดให้ชุ่ม แล้วก็หมักไว้ประมาณ2เดือนก็เราก็สามารถเอาไปใช้ได้โดยจะดูว่ามันเหมาะสำหรับการไปใช้ต้นไม้ได้หรือยังก็คือให้มาจับหรือว่ามาคุ้ยกองปุ๋ยดูถ้ามันไม่ร้อนนะฮะแสดงว่าการย่อยสลายสมบูรณ์ละเราก็สามารถเอาปุ๋ยตัวนี้ ไปใช้กับต้นไม้ได้ฮะอันนี้คือสำคัญเลยการทำเกษตรอินทรีย์ถ้าเราสามารถสร้างปุ๋ยหมักเองได้ก็คือเราก็ จะสามารถมีกำไรต่อการผลิตได้เยอะขึ้น อีกส่วนหนึ่งฮะที่ใช้ที่นี่ก็คือการทำน้ำหมักไว้ใช้เองฮะเพื่อ เวลาเอาไปเสริม จากการใช้ปุ๋ยพวกนี้ฮะ ปุ๋ยน้ำหมักที่นี่ส่วนมากก็คือจะใช้น้ำหมักปลาฮะก็คือเราจะไปอาศัยเศษปลาตามตลาด หรือว่าจาก เครือข่ายสมาชิกที่เขาทำมีบ่อปลาแล้วบางทีปลามันตายมันน็อกน้ำเนี่ยเราก็มาหมักกับกากน้ำตาลใส่สับปะรดเข้าไปแล้วก็ใช้สารพอด2เข้าไปช่วยหมักช่วยสลาย หมักสัก 2-3 เดือนเราก็สามารถเอาน้ำมันมาใช้ผสมรดผักเพื่อให้ผักมันเจริญเติบโตได้ดีขึ้น ที่ใช้อยู่ในสวนก็จะประมาณนี้ในส่วนที่การใช้ปุ๋ยหมักน้ำหมักครับผม สำหรับท่านที่สนใจเข้ามาติดตามนะการทำเกษตร ผสมผสานเป็นเกษตรสมัยใหม่ของบ้านกะสวนนะฮะสามารถไปติดตามได้ที่ Facebook Baangasuan Farm นะ ที่คลิปด้านล่างนะตามท้ายรายการได้เลยครับผม
I just want it. I just want it.